สวัสดีค่ะ ผู้ที่ติดตามเพจ Facebook VOA Thai นะคะ วันนี้มาคุยข่าวรอบโลกกัน ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตามเวลาประเทศไทยค่ะ อยู่กัน สาม คน ดิฉันนิธิกาญจน์ กำลังวรรณ คุณวัสมนอุจรินทร์ และคุณจำเริญตันสมบูรณ์ร่วมคุยข่าวเช้านี้นะคะ เริ่มต้นที่ประเด็นแรกเลยสำหรับความสัมพันธ์ระหว่างจีนและสหรัฐ ซึ่งหลายคนจับตานะคะ ว่าอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ความสัมพันธ์ระหว่างกันนั้น ย่ำแย่ดำดิ่งที่สุดในรอบ สี่สิบ ปีเพราะว่ามีการสั่งปิดสถานกงสุลระหว่างกันด้วย ล่าสุดมีความคืบหน้าอย่างไรบ้างคะคุณจำเริญคะ
ก็เรียกว่าเป็นอีกมิติใหม่ของความขัดแย้งระหว่างสหรัฐกับจีนซึ่งเดิมก็มีทั้งเรื่องของการค้าการทหารนะครับในทะเลจีนใต้ตอนนี้ก็มาเป็นเรื่องของการทูตละ ก็ภาษาอังกฤษเขาบอกว่า tit for tat หรือว่าภาษาของเราตั้งแต่ยุคฮัมมูราฮัมมูราบีก็บอกว่าตาต่อตาฟันต่อฟันก็เอาแบบว่าลักษณะแบบแลกเปลี่ยนกันก็ล่าสุดหลังจากที่สถานกงสุลของจีนในนครฮิวสตันถูกสหรัฐสั่งปิดเพราะว่า ถูกกล่าวหาว่าเป็นแหล่งในการเจาะล้วงอาชญากรรมขโมยทรัพย์สินทางปัญญาจีนก็ตอบโต้ใช่ไหมก็โดยการปิดสถานทูตสหรัฐที่เมืองเฉิงตูทางตะวันตกเฉียงใต้
อืม
ของจีนเช่นกันก็ตามเวลาวันจันทร์ตามเวลาในท้องถิ่นของในเมืองจีนนะครับ ซึ่งทางสำนักข่าว เอ พี ก็บอกว่ากระทรวงต่างประเทศสหรัฐก็ออกแถลงการณ์บอกว่าแม้ผิดหวังต่อการตัดสินใจของพรรคคอมมิวนิสต์จีน แล้วก็กล่าวหาว่าแล้วก็กล่าวอ้างว่าสถานกงสุลในเฉิงตูเนี่ยเป็นศูนย์กลางความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับประชาชนจีนในบริเวณตะวันตกของประเทศมานานถึง สามสิบห้า ปีแล้วนะครับ ทีนี้ จีนเนี่ยอ้างว่า เจ้าหน้าที่รักษากฎหมายของสหรัฐเนี่ยบุกเข้าไปในพื้นที่ของสถานกงสุลจีนในรัฐเท็กซัสที่ฮิวสตันเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาซึ่งนั้นถ้าในแง่ของการทูตเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เป็นการละเมิดอำนาจอธิปไตย นะครับ
อืม
ก่อนที่กระทรวงการต่างประเทศจีนจะออกมาแถลงในวันอาทิตย์แล้วก็ประท้วงบอกว่าเรื่องนี้เป็นการละเมิดอนุสัญญากรุงเวียนนาว่าด้วยความสัมพันธ์ทางการทูตความสัมพันธ์ทางกงสุลนะครับ ทางจีนเนี่ยก็ใช้เวลาตอบโต้แบบว่าลักษณะเดียวกันคือให้เวลาสหรัฐสามวัน ในการปิดสถานทูตแล้วก็เคลื่อนย้ายเจ้าหน้าที่การทูตเนี่ยออกจากสถานกงสุลที่เมืองเฉิงตูเหมือนกับที่สหรัฐเนี่ยให้กับเจ้าหน้าที่การทูตของจีนที่นครฮิวสตันเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ซึ่งการตอบโต้ด้วยวิถีทางทางการทูตระหว่างสองมหาอำนาจครั้งนี้เนี่ยก็สะท้อนว่าความสัมพันธ์ ระหว่างสองมหาอำนาจเนี่ย ตกต่ำลงในหลายมิติเลยในรอบหลายทศวรรษที่ผ่านมานะครับแล้วก็แน่นอนก็มีหลายประเด็นตั้งแต่เรื่องของโควิด สิบเก้า การประท้วงในฮ่องกงเรื่องความขัดแย้งทางการค้าก็ยังไม่รู้ว่าหลังจากนี้เนี่ยจะมีทิศทางไปยังไงต่อแต่ว่าจีนยังคงมีสถานกงสุลอยู่ในสหรัฐนะครับคือที่ซานฟรานซิสโกที่ลอสแองเจลิสชิคาโกแล้วก็นิวยอร์ก ซึ่ง สหรัฐก็มีสถานกงสุลอยู่ในประเทศจีนหลายแห่งเหมือนกันก็หลายฝ่ายก็หวังว่าก็คงจะหยุดตรงแค่นี้ได้ไม่มีอะไรที่ลุกลามบานปลายต่อไปครับคุณนิติกา
อืม ซึ่งก็ต้องรอติดตามกันอย่างใกล้ชิดนะคะ ขยับมาที่เรื่องราวในประเทศดีกว่า ในอเมริกาเนี่ยก็มีหลายประเด็นที่น่าเป็นห่วง โดยเฉพาะการประท้วง Black Lives Matter ซึ่งหลายคนบอกว่าเออน่าจะทุเลาเบาบางลงไปแล้ว แต่ในเมืองพอร์ตแลนด์โอเรกอนเราติดตามใกล้ชิด หลายสัปดาห์แล้วการประท้วงก็ลุกลามรุนแรงอย่างต่อเนื่องนะคะ และตอนนี้หลายเมืองใหญ่ก็บอกว่าไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์ปะทะกันระหว่างผู้ชุมนุม รวมถึงเจ้าหน้าที่ของทางรัฐบาลกลางที่พยายามเข้ามารักษาความสงบเรียบร้อยกันด้วย ตอนนี้มีการเคลื่อนไหวกันอย่างไรบ้างคะ คุณวัสมนคะ
ค่ะ ตอนนี้ก็คือมีนายกเทศมนตรีนะคะจาก หก เมืองในสหรัฐค่ะ ซึ่งนอกจากเมืองพอร์ตแลนด์เองแล้วเนี่ยก็ยังมีเมืองซีแอตเทิล ชิคาโก แคนซัสซิตี้ อัลบูเคอร์คี แล้วก็ที่กรุงวอชิงตันเองค่ะ ก็ส่งจดหมายให้กับทั้งสสแล้วก็สวเลยบอกว่าการที่รัฐบาลของทรัมป์เนี่ยส่งเจ้าหน้าที่เข้ามาในพื้นที่ของเมืองพอร์ตแลนด์เพื่อจัดการกับกลุ่มผู้ประท้วงเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นอย่างยิ่ง โดย
อืม
นายกเทศมนตรีทั้ง หก ท่านเนี่ยนะคะก็เรียกร้องให้สภาคองเกรสเนี่ยประกาศให้การใช้กำลังของเจ้าหน้าที่รัฐบาลกลางในพื้นที่ของตนเนี่ยเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายค่ะ ซึ่งการเดินหน้ายื่นหนังสือในครั้งนี้ของนายกเทศมนตรีทั้งหกท่านนะคะก็คือเกิดขึ้นหลังจากที่เหตุการณ์ที่คุณธิติการบอกก็คือการปะทะกันระหว่างเจ้าหน้าที่รัฐบาลกลางแล้วก็ผู้ชุมนุมค่ะที่ศาลรัฐบาลกลางในเมืองพอร์ตแลนด์ซึ่งเป็นสถานที่รวมตัวกันเพื่อประท้วงเรียกร้องความยุติธรรมซึ่งการประท้วงนี้ค่ะก็คือสืบเนื่องมาจากกรณีการเสียชีวิตของจอร์จฟลอยด์ที่มีมาต่อเนื่องตั้งแต่เดือนพฤษภาคมแล้วก็จุดกระแสให้เกิดการเรียกร้อง Black Lives Matter ขึ้นทั่วทั้งประเทศค่ะซึ่งทาง feedback นะคะจากทางประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ค่ะซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยก็เป็นผู้สั่งการส่งให้เจ้าหน้าที่เนี่ยไปอยู่ที่เมืองพอร์ตแลนด์เองก็ทวิตข้อความเมื่อวันนี้ค่ะเป็นวันจันทร์ตามเวลาที่สหรัฐอเมริกานะคะว่าทรัพย์ของรัฐบาลกลางในเมืองนี้เนี่ยจะย่อยยับภายในวันเดียวถ้าเกิดว่าเจ้าหน้าที่รัฐบาลกลางเนี่ยไม่ได้เข้าไปช่วยดูแลแต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะทางเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นเนี่ยกลับบอกว่าฝ่ายรัฐบาลกลางต่างหากที่เข้าไปในเมืองแล้วก็ทำให้สถานการณ์แย่ลงทั้งนี้นะคะก่อนหน้านี้ค่ะการชุมนุมเนี่ยเป็นไปอย่างสงบแต่ว่าอย่างไรก็ตามเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะเมื่อถึงเวลาตีหนึ่งเจ้าหน้าที่รัฐบาลกลางเดินหน้าเคลียร์พื้นที่ซึ่งก็คือหมายความว่ามีการใช้ความรุนแรงนั่นเองแล้วก็ประกาศด้วยว่าการชุมนุมครั้งนี้เนี่ยเป็นไปอย่างผิดกฎหมายซึ่งตอนนี้นะคะก็มีผู้คนจำนวนมากค่ะที่ถูกควบคุมตัวแต่ก็ยังเป็นไม่ทราบแน่ชัดค่ะว่ามีจำนวนเท่าใดกันแน่ที่ตอนนี้ถูกเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวอยู่ค่ะ
อืมก็เป็นสถานการณ์ที่ต้องเฝ้าจับตานะคะ เพราะอย่างที่เห็นเมื่อสุดสัปดาห์ก็มีความรุนแรงเกิดขึ้น และเมื่อวันพุธที่แล้วก็มีการใช้ความรุนแรงเกิดการปะทะกันระหว่างผู้ประท้วงแล้วก็เจ้าหน้าที่ซึ่งเป็นของทางรัฐบาลกลางที่ส่งเข้าไปในเมืองพอร์ตแลนด์นะคะ พูดถึงเรื่องนี้ยังอยู่กันที่ประเด็นนี้แหละ เพราะว่าประธานาธิบดีทรัมป์ต่างพูดตลอด แล้วก็กล่าวโทษผู้ว่าการรัฐนักการเมืองท้องถิ่นว่าพยายามจะตัดลดงบประมาณของตำรวจ แล้วก็หยิบยกประเด็นเรื่องอาชญากรรมที่พุ่งสูงขึ้นในเมืองใหญ่ๆ เพื่อจะเป็นเหตุผลที่ให้ส่งเจ้าหน้าที่รัฐของรัฐบาลกลางเนี่ยเข้าไปรักษาความสงบในพื้นที่ แต่ทีนี้นักกฎหมายหรือว่าผู้เชี่ยวชาญด้านอาชญาวิทยาก็บอกว่าจริงๆแล้วอาจจะมีปัจจัยอื่นที่ทับซ้อนมากกว่านั้นนะคะ
อือฮึ
คุณจำเริญมีรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
คือต้องมองตัวนี้ต้องถอยหลังมาหนึ่งก้าวมองภาพใหญ่นิดนึง
อืม อืม
ประเด็นเรื่อง law and order คือการรักษาความระเบียบในสังคมรักษากฎหมายเนี่ยเป็นจะเป็น ประเด็นหนึ่งในการหาเสียงของประธานาธิบดีทรัมป์ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ผู้นำสหรัฐทำด้วยการส่งกำลังของเจ้าหน้าที่รัฐบาลกลางหน่วยงานรักษากฎหมายซึ่งอยู่ในอำนาจที่ทำเนี่ยก็สอดคล้องกับแนวคิดอันนี้หรือแนวในเรื่องของการหาเสียงว่าตัวเองเนี่ยจะเป็นผู้ที่รักษาความสงบในเมืองใหญ่ต่างๆแล้วจุดที่สังเกตก็คือเมืองใหญ่ต่างๆที่ประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยส่งกำลังของรัฐบาลกลางเข้าไปเนี่ยเป็นเมืองหรือเป็นรัฐที่คุมโดยพรรคเดโมแครต
อืม
เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้เกิดความขัดแย้งอย่างนี้ขึ้นมาโดยประธานาธิบดีทรัมป์ก็อ้างว่าเหตุการณ์ไม่สงบในเมืองเหล่านี้เนี่ยเกิดขึ้นเพราะว่าผู้บริหารที่มาจากพรรคเดโมแครตเนี่ย
อืม
เสนอให้มีการตัดลดลดงบประมาณของตำรวจลง ก็เลยทำให้เกิดความปั่นป่วนวุ่นวายขึ้นมาก็เลยจะต้องส่งกำลังเข้าไปอันนั้นก็เป็นใช้คำว่าเป็นภาพรวมของภาพใหญ่ แต่เสร็จแล้วนักอาชญาวิทยาก็บอกว่าจริงๆแล้วเหตุการณ์รุนแรงที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ได้อธิบายได้ง่ายๆว่าเป็นเรื่องของการตัดตัดลดงบประมาณตำรวจแต่เพียงอย่างเดียว เพราะว่านักอาชญาวิทยาก็ให้ตัวเลขว่าจริงๆตัวเลขของเหตุการณ์รุนแรงอาชญากรรมรุนแรงเนี่ยในเมืองใหญ่ๆเนี่ยลดลงต่อเนื่องในช่วงสามสิบปีที่ผ่านมา
อืม
แต่ในช่วงไม่กี่เดือนหรือไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยที่อาจจะพุ่งสูงขึ้นเนี่ยเพราะมันมีปัจจัยหลายอย่างนี้มาผสมรวมกันไม่ใช่เฉพาะเรื่องของการตัดลดงบประมาณ
อืม
ตำรวจอย่างเดียวยกตัวอย่างนักอาชญาวิทยายกตัวอย่างว่า อากาศอุ่นขึ้นคนก็ออกไปนอกบ้านมากขึ้น การผ่อนคลายมาตรการล็อกดาวน์คนก็ออกไปทำกิจกรรมข้างนอกกันมากขึ้นก็เป็นโอกาสให้เหตุการณ์รุนแรงมากขึ้น แล้วอีกส่วนหนึ่งนักอาชญาวิทยาก็บอกว่า เหตุการณ์รุนแรงส่วนใหญ่เนี่ยมันมาจากสาเหตุของการค้ายาเสพติดกับกิจกรรมความขัดแย้งของแก๊งอันธพาลเป็นส่วนใหญ่ แล้วตัวเลขถ้าดูเป็นเป็นตัวเลขที่เกิดเนี่ยกระจุกของตัวเลขเนี่ยจะเกิดขึ้นในบางพื้นที่ในบางโซนบางซิปโค้ดของเมือง ไม่ได้เกิดขึ้นทั่วๆไปเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่สามารถจะอธิบายได้เฉพาะเจาะจงว่าเป็นเรื่องที่มาจากเรื่องของการลดงบประมาณของตำรวจหรืออะไรแต่เพียงอย่างเดียวนะครับ
อืม
งั้นอันนั้นก็จะเป็นข้อสังเกตของ นักอาชญาวิทยาถึงแม้ว่าในเมืองใหญ่หลายแห่งจะมีตัวเลขสูงขึ้นก็ตามแต่ว่าเมืองใหญ่บางแห่งตัวเลขอาชญากรรมเนี่ยลดลงเพราะฉะนั้นก็คือว่ามันในทางสังคมศาสตร์เนี่ยบางทีมันไม่ได้ง่ายที่จะอธิบายพฤติกรรมมันไม่เหมือนกับทางวิทยาศาสตร์ที่พอเราใส่สารเคมีเนี่ยออกไปก็จะได้สารเคมีนั้นออกมานะครับคุณนิติกา
อืม
ครับ
อย่างที่คุณจำเริญบอกนะคะปัจจัยทางสังคมเพราะฉะนั้นการบังคับนโยบายอะไรบางอย่างมันส่งผลสืบเนื่องกันไม่ได้เป็นแค่ปัจจัยเดียวที่จะสามารถควบคุมได้ทั้งหมดนั่นเองนะคะกลับมาพูดถึงเรื่องการเคลื่อนไหวเพื่อสิทธิของคนผิวสีวันนี้ยังเป็นวันจันทร์ในสหรัฐนะคะที่กรุงวอชิงตันมีพิธีรำลึกสสจอห์นลูอิสซึ่งถือว่าเป็นปูชนียบุคคลของสหรัฐเป็นนักต่อสู้เพื่อเสรีภาพของคนผิวสีซึ่งล่วงเอ่อเสียชีวิตไปเมื่อไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาบรรยากาศเป็นอย่างไรบ้างคะคุณรัศมนคะ
ค่ะก็อย่างที่คุณนิติการบอกค่ะว่าสสจอห์นลิวิสเนี่ยเป็นผู้ที่มีบทบาทในเรื่องของการเรียกร้องเสรีภาพของคนผิวสีในอเมริกาเนี่ยมาหลายปีแล้วค่ะตั้งแต่คริสตศตวรรษที่ หนึ่งเก้าหกศูนย์ ก็คือถ้านับไปเนี่ยก็ประมาณ หกสิบ ปีแล้ว ซึ่งคุณจอห์นลิวิสเนี่ยค่ะก็คือเสียชีวิตเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาด้วยโรคตับอ่อน ซึ่งตอนนี้นะคะทางรัฐสภาอเมริกันค่ะก็จะจัดพิธีรำลึกเกียรติคุณของสสจอห์นลิวิสด้วยการนำโลงศพที่บรรจุร่างของเขาเนี่ยมาวางให้ประชาชนแล้วก็เจ้าหน้าที่สามารถมาแสดงความเคารพได้ค่ะ ซึ่ง มีการจัดนำขบวนศพของคุณจอห์นลิวิสเนี่ยผ่านสถานที่สำคัญในกรุงวอชิงตันนะคะ อย่างเช่นผ่านทางอนุสรณ์สถานมาเตอร์ลูมาขอโทษค่ะมาร์ตินลูเทอร์คิงซึ่งมาร์ตินลูเทอร์คิงเนี่ยก็เป็นผู้นำนักต่อสู้เพื่อคนผิวสีที่จอห์นลิวิสเนี่ยเคยเข้าร่วมรณรงค์ด้วยในอดีตค่ะ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยทางขบวนรถเองเนี่ยก็ยังผ่านพื้นที่ใกล้ทำเนียบขาวค่ะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็มีตัวอักษร Black Lives Matter เขียนอยู่เพื่อแสดงพลังในการเรียกร้องความยุติธรรมในสังคมค่ะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ ทางว่าที่ผู้ลงสมัครเป็นประธานาธิบดีสหรัฐจากพรรคเดโมแครตหรือว่าโจไบเดนเนี่ยก็มีกำหนดการที่จะร่วมพิธีรำลึก การเสียชีวิตของสสลิวิสที่อาคารรัฐสภาในวันจันทร์นี้ด้วยนะคะ ซึ่งอย่างไรก็ตามค่ะ เจ้าหน้าที่ก็จะนำโลงศพของสสผู้นี้เนี่ยนำไปอยู่บนจุดสูงสุดของบันไดด้านกลางของอาคารรัฐสภาที่ประชาชนสามารถเห็นได้ ซึ่งผู้คนนะคะก็คือสามารถมาเคารพศพของคุณจอห์นลิวิสได้ในวันจันทร์แล้วก็วันอังคารค่ะ แต่ว่าจะต้องรักษาระยะห่างระหว่างกัน แล้วก็สวมหน้ากากในการเคารพศพด้วยค่ะ
อืมค่ะก็เป็นบรรยากาศที่เกิดขึ้นในกรุงวอชิงตันนะคะมาพูดถึงสถานการณ์โควิด สิบเก้า กันดีกว่าถ้าพูดรวมๆทั่วโลกแล้วเนี่ยตอนนี้หลายประเทศที่คิดว่าสามารถจะควบคุมจัดการการระบาดได้เนี่ยตอนนี้กลับมาพบการระบาดกันอีกครั้งแล้วนะคะดูหลายประเทศเลยอย่างกรณีของเวียดนามก็สั่งอพยพนักท่องเที่ยว แปดหมื่น คนนะคะออกจากพื้นที่ในเมืองดานังบอกว่า
อือฮึ
พบผู้ติดโควิด สิบเก้า หลายคนแล้วคิดว่าจะต้องอพยพไปเนี่ยใช้เวลานานถึงสี่วันเลยทีเดียวขณะที่สถานการณ์อย่างที่บอกเวียดนามเนี่ยเหมือนจะจัดการได้ค่อนข้างจะดีแล้วก็เรียบร้อยแต่ก็กลับมาพบการระบาดอีกครั้งเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะส่วนที่ออสเตรเลียค่ะทางการในวิกตอเรียก็รายงานพบผู้ติดเชื้อใหม่
อือฮึ
ห้าร้อยสามสิบสอง คนในวันจันทร์นะคะแล้วก็ทำสถิติสูงสุดอย่างต่อเนื่องเป็นประวัติการณ์เลยและทางการบอกว่าต้องยืดระยะเวลาล็อกดาวน์ไปอีกหกสัปดาห์ซึ่งก็เป็นสถานการณ์ที่น่ากังวลและที่ฮ่องกงนะคะทางการประกาศใช้มาตรการต่างๆเพิ่มในวันจันทร์เพราะพบการเพิ่มขึ้นของผู้ติดเชื้อนะคะแล้วก็สั่งปิดการรับประทานอาหารภายในร้านและภัตตาคารทั้งหมดนะคะแล้วก็ห้ามรวมกลุ่มเกินกว่าสองคนด้วยเพราะว่าพบผู้ติดเชื้อรายใหม่มากกว่า หนึ่งพัน คนส่วนสเปนค่ะก็บอกว่าตอนนี้พื้นที่ปลอดภัยสำหรับนักท่องเที่ยวแล้วแต่ว่าก็ยังน่ากังวลหลังจากผู้ติดเชื้อพุ่งสูงขึ้นเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะตัวเลขล่าสุดทั่วโลกติดเชื้อ สิบหกล้านสามแสนคนแล้วและเสียชีวิต หกแสนห้าหมื่น คนตามข้อมูลของมหาวิทยาลัยจอห์นฮอปกินส์นะคะ ส่วนที่ใกล้ๆเราหน่อยตอนนี้มีรายงานที่ปรึกษาด้านความมั่นคงของทำเนียบขาวค่ะเป็นเจ้าที่ระดับสูงคนล่าสุดที่ติดโควิด สิบเก้า นั่นก็คือโรเบิร์ตโอไบรอันค่ะที่ปรึกษาด้านความมั่นคงบอกว่าติดโควิดในลักษณะที่อาการไม่รุนแรงตอนนี้ก็ถูกแยกตัวไปเฝ้าระวังอาการแล้วนะคะแล้วก็ยังปฏิบัติหน้าที่ต่างๆได้ตามปกติแต่ว่าต้องรักษาระยะห่างให้ไกลจากประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์รวมถึงรองประธานาธิบดีไมค์เพนซ์ด้วยซึ่งซึ่งยืนยันว่าทั้งสองคนนั้นเนี่ยไม่ได้ติดต่อใกล้ชิดแล้วก็ไม่มีความเสี่ยงที่จะติดเชื้อแต่อย่างใดนะคะแต่ว่าสถานการณ์ในอเมริกาเนี่ยก็อย่างที่เห็นมีผู้ติดเชื้อพุ่งสูงถึง สี่ล้านสองแสน คนเข้าไปแล้วนะคะและตัวเลขผู้เสียชีวิตสะสมเนี่ยใกล้ หนึ่งแสนห้าหมื่น คนแล้วด้วยนะคะและน่าจะเป็นข่าวดีในอเมริกานะคะก็คือแผนการเร่งพัฒนาวัคซีนโควิด สิบเก้า ซึ่งฝั่งอเมริกาก็เตรียมทดสอบกับมนุษย์ในวงกว้างขึ้นแล้วใช่ไหมคะคุณวัสมนคะ
ใช่ค่ะ ก็ถือเป็นข่าวดีข่าวหนึ่งนะคะ ในช่วงนี้ท่ามกลางข่าวที่เหมือนจะดูน่าหดหู่เนาะว่ามีผู้ติดเชื้อในสหรัฐอเมริกามากกว่า สี่ ล้านคนแล้วตอนนี้ แต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะทางบริษัทยาโมเดอร์นาของสหรัฐเนี่ยบอกว่าตอนนี้ได้เริ่มต้นการทดลองวัคซีนต้านโคโรนาไวรัสนะคะ ในขั้นที่มีผู้ใหญ่เนี่ยจำนวนถึง สามหมื่น คนเข้าร่วมการทดสอบค่ะ ซึ่งการทดสอบครั้งนี้เนี่ยทางบริษัทโมเดอร์นาได้ร่วมกับสถาบันโรคภูมิแพ้และโรคติดเชื้อแห่งชาติสหรัฐ โดยมีเรื่องการวิจัยที่เมืองซาวานาที่รัฐจอร์เจียค่ะซึ่งการทดลองในครั้งนี้นะคะ ก็คือเรียกได้ว่าเป็นไปอย่างเร่งด่วนเลยเพื่อช่วยควบคุมการระบาดในสหรัฐ แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของ Operation Warp Speed ค่ะ ซึ่งเป็นโครงการที่ทางรัฐบาลสหรัฐเนี่ยร่วมมือกับภาคเอกชน เพื่อที่จะเร่งพัฒนาวัคซีน แล้วก็มาตรการในการป้องกัน แล้วก็สกัดกั้นการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะ ทั้งนี้นะคะ เมืองซาวานาค่ะ เป็นหนึ่งในหลายสิบเมืองที่มีการทดลองวัคซีน โดยกลุ่มการทดลองเนี่ยจะประกอบด้วยคนที่รับวัคซีนจริง แล้วก็คนที่รับวัคซีนหลอกที่ไม่มีตัวยาเพื่อนำมาเปรียบเทียบกันค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะ ทางบริษัทยาโมเดอร์นาก็ระบุว่าวัคซีนที่ใช้ในการทดลองกับมนุษย์เนี่ยสามารถแสดงผลการสร้างภูมิภูมิคุ้มกันได้ดีค่ะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยวัคซีนที่เคยทดลองก่อนหน้านี้ ก็อาจจะทำให้ผู้ที่รับวัคซีนเนี่ยมีผลการมีเขาเรียกว่าเป็นผลข้างเคียงบ้าง อย่างเช่นปวดศีรษะหนาวสั่นเหนื่อยง่ายหรือว่าปวดกล้ามเนื้อแต่อย่างไรก็ตามนะคะ ผลข้างเคียงพวกนี้เนี่ยก็ถือว่ายังเป็นผลข้างเคียงที่แสดงอาการในระดับต่ำค่ะ แล้วก็นอกจากทางบริษัทยาโมเดอร์นานะคะวารสารทางการแพทย์ The Lancet เนี่ยก็รายงานด้วยว่านอกจากบริษัทนี้เองเนี่ยก็มีอีกสองบริษัทค่ะที่กำลังพัฒนาวัคซีนอยู่เช่นกัน ก็คือบริษัท AstraZeneca ที่ร่วมมือกับมหาวิทยาลัยออกซฟอร์ด แล้วก็บริษัทจีน CanSino Biologics ค่ะ ที่สามารถที่วัคซีนของทั้งสองบริษัทนี้ก็เรียกว่าสามารถแสดงผลการสร้างภูมิคุ้มกันได้ดีเช่นกันค่ะ
อ๋อก็เป็นก็เป็นประเด็นที่เราลุ้นกันนะคะวัคซีนตกลงจะมาเมื่อไหร่ไตรมาสสุดท้ายปีนี้หรือต้นปีหน้าก็ยังต้องรอกันต่อไปเรียกว่าสวดมนต์รอกันเลยดีกว่านะคะก็ส่งท้ายกันวันนี้คุณจำเริญมาเล่าให้ฟังเรื่องของการสวดมนต์เพราะว่าเห็นว่าตอนนี้เนี่ยชาวอเมริกันเริ่มใส่ใจว่าฉันควรจะสวดมนต์ภาวนาเพื่อให้โควิด สิบเก้า นั้นหายไปจากโลกนี้กันสักทีนะคะ
คนอเมริกันอาจจะทำเรื่องนี้ช้ากว่าในบางประเทศนะที่บอกว่าสวดมนต์ภาวนาไล่โควิดเนี่ยแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเมื่อเดือนมีนาคมศูนย์วิจัยพิวเขารายงานว่า ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของผู้ใหญ่ชาวอเมริกันซึ่งนับถือศาสนาคริสต์เนี่ยสวดมนต์อธิษฐานขอให้โคโรนาไวรัสเนี่ยสิ้นสุดไปเสียที ซึ่ง ตามการวิจัยเนี่ยก็ปรากฏว่าคนที่นานๆครั้งจะสวดมนต์หรือว่าคนที่ไม่ได้นับถือศาสนาใดเนี่ยก็มาร่วมสวดมนต์ภาวนา ขออำนาจพระผู้เป็นเจ้าให้ปัดเป่าโควิดไปเหมือนกันนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ย การวิจัยเกี่ยวกับผลลัพธ์ที่แท้จริงของการสวดมนต์ขอพลังจากพระผู้เป็นเจ้าเนี่ยยังไม่มีตัวเลขที่แน่นอนเพราะว่าแน่นอนก็เป็นเรื่องของสิ่งที่อยู่นอกเหนืออำนาจการวิจัยในเรื่องนี้ก็ไม่ได้มีการสนับสนุนทำกันมานานแล้วก็การจะศึกษากลไกของพระเจ้าเนี่ยก็เป็นไปได้ยากอย่างไรก็ตามนักวิจัยก็บอกว่าถึงจะไม่สามารถจะพิสูจน์ได้ก็ตามเนี่ยแต่ว่าคนที่สวดมนต์เนี่ยก็ยังมีความรู้สึกว่าลดความเครียดคลายความหวาดกลัวลงไปได้ก็เรียกว่าเป็นกลไกทางจิตวิทยา รู้สึกสบายใจขึ้นนะครับแล้วก็ ลดความรู้สึกอ้างว้างโดดเดี่ยวความวิตกกังวลความกลัว นักวิจัยบอกว่าการสวดมนต์กับการนั่งสมาธิเนี่ยให้ผลคล้ายๆกันนะครับเพราะว่าช่วยให้คนเนี่ยมีสติมากขึ้นรวบรวมสติได้แล้วก็สามารถจะควบคุมจัดการความกังวลเนี่ยไม่ให้ ลามปามเกินเหตุไป แล้วก็ยังสามารถช่วยลดความโกรธความก้าวร้าวได้ก็พูดง่ายๆการสวดมนต์เนี่ยก็เป็นการดึงตัวกลับมาเหมือนกับนั่งทำสมาธินะครับส่วนผลที่จะได้เนี่ยก็เป็นเรื่องของการจิตใจ แล้วก็อาจารย์บุชแมนจากมหาวิทยาลัยโอไฮโอสเตทก็บอกว่าข้อดีอีกอย่างของการสวดมนต์คือบางทีเนี่ยทำให้เราเนี่ยสามารถมองเห็นสถานการณ์ในมุมมองใหม่ๆถ้าเราไม่ได้สวดมนต์หรือว่าไม่ได้ทำสมาธิก็อาจจะไม่ได้เห็น อย่างไรก็ตามการสวดมนต์นี่มีข้อเสียเหมือนกันนะเหมือนกับเป็นการเดิมพันนักวิจัยบอกว่าถ้าคนป่วยในโรงพยาบาลเนี่ยแล้วสวดมนต์
อืม
แล้วมองบอกว่าพระผู้เป็นเจ้าเนี่ยเป็นผู้ที่มีความเมตตาการสวดมนต์จะช่วยให้ตัวเองดีขึ้นเนี่ยเขาก็จะดีขึ้น แต่ถ้าเขาสวดมนต์แล้วเขามีความรู้สึกว่าโกรธเคืองพระผู้เป็นเจ้ารู้สึกว่าพระผู้เป็นเจ้ากำลังลงโทษตัวเองอยู่สุขภาพของคนเราที่สวดมนต์ในโหมดความรู้สึกแบบนี้เนี่ยจะแย่ลงเพราะฉะนั้นก่อนจะสวดมนต์เนี่ยต้องเตรียมตัว
อืม ค่ะ
ทำโหมดความคิดให้ถูกก่อนถึงจะสวดมนต์
อืม
ถ้าผลที่ได้เนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นไปอย่างที่เราคาดหวังก็ได้ครับ
เรียกว่าต้องปรับ mindset กันก่อนจะสวดภาวนากันน่ะใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ใช่
<laughs> ก็ขอบคุณนะคะคุณจำเริญและคุณวัชมนที่ร่วมมาอัปเดตข่าวให้เราได้ติดตามกันโดยไม่ต้องสวดมนต์รอว่าข่าวจะมานะคะแล้วก็สามารถไปติดตามเราได้ทั้งทางเว็บไซต์ วี โอ เอ ไทย ดอท คอม นะคะ เพจ Facebook VOA Thai Instagram Twitter และ YouTube VOA Thai Channel นะคะและเรามีพอดแคสต์ด้วยไปติดตามกันได้นะคะสำหรับวันนี้เราสามคนลากันไปก่อนแล้วขอบคุณสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ